โอ้
ปรบมือด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะขอตัดผ่านนิดนึงนะฮะ
โอ้โหนะคะซับเหงื่อกันเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะฮะเราคุยให้เขาพักก่อนไหม
ค่ะ
หรือไม่ให้พักไม่
ก่อนไหมคะ
โอ้ย
ให้นะ ไม่ให้นะ
ไม่ให้ครับ ไม่ให้
ไม่ให้อะไรนะครับ
ให้กินน้ำด้วย
ไม่ให้กินน้ำด้วยทำไมทำทำตัวอย่างนี้ฮะ คุณเป็นแฟนคลับหรือคุณเป็นอะไร
แกล้งพี่กันน่ะ
ผมจะกิน
ผมจะกินเอ
เออ
อ
เอ
อ๋อ
อ
มันเราได้ยินเหมือนกันนะเมื่อกี้นี้
นะฮะ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง โห แฟนคลับวันนี้เขาแห่กันมาเชียร์คุณตั้งแต่แบบหัวค่ำเลยนะ โดยเฉพาะนี่โซนนี้กับโซนนั้น
ใช่แล้ว
โหเขา
เสียงนี้ดังมากอ่ะ
ผมว่านะ
อาละวาดฟาดงวงตั้งแต่มาร้านจะนั่งตรงนี้จะมาดูกันอย่างนี้เลย
เออผมว่าดูจากท่าทางคงจะน่าจะตั้งแต่หัวค่ำแล้วครับ เพราะว่าก็มาเต็มกันตั้งแต่ผมมาถึงก็มาเต็มกันแล้วฮะ
<laughs> มาเต็มกันแล้ว
ครับตาตานี่คือกรอกไปกรอกมาแล้วอะ
ออกมาเล่นเกมด้วยค่ะเล่นเล่นเกมด้วยอ่ะ
อ๋อ ไม่ธรรมดาฮะ
อ๋อมีเล่นเกมด้วยเหรอ
เกมด้วย
ครับ
เกมเกมอะไรครับ
นะ
มีเกมอะไร
กินเออไอเกมที่ใช้ความรู้หรือว่าใช้ดวงไม่ออกมาเลยนะ
ครับ
บอกว่าเฮ้ยมีเบียร์ฟรีขวดใหญ่ให้มากิน
จริงเหรอ
โอ้โหถึงออกมาสภาพนี้
โอ้โห
ถึงออกมาสภาพนี้ไงฮะ
เดี๋ยวก่อน นี่ขับรถมาปะเนี่ย ระวังนะครับ ขับรถ
เออ
ขับรถนี่ไม่ได้นะฮะ ให้คนอื่นขับแทนนะฮะ นั่งแท็กซี่มา ก็เดี๋ยวไปทำร้ายแท็กซี่ไม่เอา
โอ้โห
เป็นห่วงแท็กซี่เขา
เอานั่งสองแถว
สองแถว เอาแล้วแต่คุณแล้วแหละครับผม นะฮะ
ตามสบายนะตามสบายนะ
อ่า
เอาวันนี้เป็นไงบ้างได้มาเจออาแฟนคลับได้เจอแล้ว
ครับ
แล้วก็ได้เจอแฟนๆชาวหงแดงด้วย
ดีใจมากครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆใช่ครับ
ค่ะได้ข่าวว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วยอ่ะ
เมื่อกี้นี้ระหว่างทางนั่งรถมานี่คือเราฟังวิทยุตลอดเวลานะครับ
อ่า
ค่ะ
ผม เปิดมาครึ่งแรกก็น้ำตาคลอแล้ว
โอ้
นะครับสี่สิบสี่
อ๋อ
วินาทีนะครับ
ใจร้ายมาก
ทำลายสถิตินะครับ
เนอะรวดเร็ว
ใบแดงนะครับผม
เออ
ก็ก็
โอ้สี่สิบเอ็ดค่ะสี่สิบเอ็ด
เออ สี่สิบเอ็ด ใช่ไหมฮะ
ใช่ใจร้าย
อ๋อ ผมสถิติผิด ผมผิด
สงสารเนาะ
สงสาร สงสารนะครับ ก็ดีใจครับวันนี้ที่มาเจอแฟนๆ หงแดงแล้วก็แล้วก็ผีแดง
ครับ อ่า
ผมที่ ที่วันนี้ก็ถือว่าเกมจบแล้ว
ครับผม
นะครับผมก็จับมือกันปรองดองกันนะครับผม อ่าถ่ายรูปครับ
อ่า
ถ่ายถ่ายรูปนะคะเพราะว่า
ก็จะบอกจริงๆ
เราแฟนหงเหมือนกัน
ใช่ บรรยากาศนี่คืออบอุ่นมากๆนะ คือผมก็
ครับผม
เป็นครั้งแรกที่มานะครับ
นะฮะ
ผมก็จริงๆแล้วพี่ๆทุกคนให้การต้อนรับดีมากๆ แล้วก็เมื่อกี้ได้แว่นลิเวอร์พูลไปสวยมาก
เอ
ชอบมาก
อ๋อใช่แต่ก็มีนะเออวันนี้
อ
มีเหรอ
คนไทยทำนะคะพี่บ่าวเมื่อกี้นี้เอง
พี่บ่าว
เดี๋ยว
ใช่แล้ว
โหพี่
เดี๋ยวเขาเก็บบิลไปที่บ้านยังไงฮะ
นะคะ
ไม่มี ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีครับ
ใส่แล้วมองเห็นด้วยนะคะ
นะฮะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวถามนิดนึงละกันนะครับช่วงนี้แฟนๆน่าจะรู้แล้วล่ะแฟนๆของกันแต่ว่าแฟนหงแดงและแฟนผีด้วยอยากรู้ว่าถ้าแบบอยากติดตามเมื่อกี้อุ้ยเห็นลีลาแบบรักเลยอ่ะอยากมาเป็นแฟนคลับบ้างตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างฮะ
ครับ ตอนนี้มี มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ ผมเป็นเพลง เป็นเพลงช้าๆนะครับแล้วก็เป็นแบบอะคูสติกกีตาร์ตัวเดียวเลยนะครับ
ครับ
ลองฟังกันดูนะครับ ชื่อเพลงว่าเท่าที่รู้คือฉันรักเธอนะครับ
เออ
ก็
โอ้ ได้เลยเหรอคะ
ฮะ
เอามีการร้อง
อะไร สามีสามีโทรตามเหรอหรืออะไร
โชว์ โชว์สักท่อน
ขอโทษ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอจนลมหายใจสุดท้าย หากวันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจของฉันเสมอ พอแล้วครับผม
สลบค่ะสลบตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย สุดยอด
ยังไม่เคยฟังใช่ไหม
ยังไม่เคยฟังค่ะ
ไปฟังเต็มๆได้ดาวน์โหลดนะครับ ดอกจันหนึ่งดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์
ดาวน์โหลดฮะ ไอ
อ๋ออันนี้มีการโปรโมทด้วย
ไอจูนมีไหมไอจูนไอจูน
ไอจีไอไอจูนไอจูนไอจูนมีครับไอจีด้วยไอจีด้วย
ไอจูนมีมี เออ ไอจีอะไรฮะ
กันนภัทรสองสาม
อ๋อกันนภัทรสองสามเออ
อ๋อ แล้วก็
อย่าลืมไป follow กันนะครับ
แฟนเพจอะแฟนเพจฮะแฟนเพจ
แฟนเพจแฟนเพจไม่มีฮะเฮ้ยมีป่ะ
แฟนเพจ
กันเดอะสตาร์หก
กันเดอะสตาร์หก
ครับ แล้วก็เออตอนนี้มีผลงานนะครับ
อ่า
มีรายการสี่โพธิ์ดำด้วย
เออ
นะครับฝากติดตามนะครับผมสี่โพธิ์ดำทุกคืนวันพุธนะฮะสี่ทุ่มยี่สิบรับรองว่าคุณจะดูแล้วก็ฮาแล้วก็นอนหลับฝันดีช่องวันช่องวันช่องวัน
ครับผม เออ นะฮะ อ่ะ
ใส่แว่นให้หน่อยได้ครับพี่แว่นผมเนี่ยนะฮะ
ใส่แว่นให้หน่อย อ่ะเอาแว่นมาใส่ แต่ว่าในระหว่างนี้นะ เมื่อกี้นี้ผมเห็น
เก็บบนรถไปแล้วครับเสียใจด้วยพี่ต้องมีอีกอันหนึ่งให้ผมแล้วล่ะ
อ๋อเขาเอาไป เออ
ยืมก่อนยืมก่อนมีปะผมเก็บบนบนรถไปแล้วอะ
อย่างไร เขาเออเขาเอากลับเขาเอากลับคนภูมิใจ
เก็บ ขึ้นรถไปแล้ว
คนภูมิใจเขาเอากลับเขาเอากลับ
เสียใจ
เออ นะฮะ
เดี๋ยวไปเอาเอาใหม่นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษครับพี่เดี๋ยวผมถ่ายมาให้ที่บ้าน
หยวนหยวน นะฮะ เออเออเออ แต่ว่าไม่เมื่อกี้นี้นะฮะ เห็นแบบโอ้โห กันมาทั้งทีแฟนๆเขาก็รออยากจะแบบ
ใช่แล้วเสียงกรี๊ดกร๊าดแบบดังมาก
มามอบของขวัญเผื่อจับไปเป็นแฟนคลับจะได้ขึ้นมาลวนลงลวนลาม
ดีครับดีครับดีครับเฮ้ยพี่
อ่าเอ
อ่า
อ
โอ้โหให้ใส่แว่นใหม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาแว่นมาแล้วนะฮะ แว่นมาแล้วนะฮะ
ตอนใส่แว่นนี้ขอใส่คู่ได้ไหมคะโดนฆ่าไหมเนี่ย
เออ
ได้เลยค่ะอ่าอ่าอ่า
ใส่แว่นนี่เห็นตาผมป่ะข้างในเฮ้ยสบายว่ะ
โอเคฮะ
แล้ววันนี้เราจะมาแจกลูกฟุตบอลกันนะครับ
เราจะมาแจกลูกฟุตบอลนะฮะ
ครับผมกี่ลูกครับวันนี้มีกี่ลูก
อ่ะ วันนี้มีสองรางวัลสองรางวัลนะฮะสองรางวัลนะฮะ
สองรางวัลนะครับผม
สองรางวัล
อันนี้รางวัลแรกนะคะ
เป็นลูกฟุตบอลของลิเวอร์พูล
อ่ะให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้กันจับเลยดีกว่าฮะ เออ แต่งงแฟนคลับคุณมากอ่ะ ไอ้ข้างหลังนี่ยังไม่เท่าไหร่รู้ว่าเป็นแฟนคลับเดอะสตาร์ข้างหน้าเนี่ยแฟนคลับแบบแช่มแช่มลำเลย ดูดิ โอ้ย
คุณอลงกรณ์ครับผมนามสกุลพวงพวงทอง
อยู่ไหมคะ
พี่อลงกรณ์ครับ อยู่ไหมฮะ อยู่ครับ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  วิ่งมาแล้วฮะ
อยู่นะฮะ
เฮ้ยพี่เหรอ
โอ้โห
โอ้โห
ที่สุดนะ ใช่อีกแล้วนะ
ยินดีด้วยครับผมนี่พี่บอล
อ่ะ
ใส่ใส่แว่นไหมครับ
ต้องใส่แว่นไหมฮะ เออ อ่ะเต็มที่เลยฮะ
ได้อีกแล้วนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วย
ครับผมนะฮะผ่านไปแล้วหนึ่งรางวัลนะฮะเอามาต่ออีกหนึ่งรางวัลครับ
โอ้โห
หนึ่งรางวัลผ่านไป
หนึ่งรางวัลผ่านไปมาต่ออีกหนึ่งรางวัลฮะ
ค่ะยืนตรงนี้เลยค่ะ
ได้แก่
นายอิทธิวงศ์บุญนาคครับผม
อยู่ไหนเอ่
อยู่ไหมฮะ
ย
อ๋อบอกตรงนั้นกากบะกลับไปแล้ว
คุณอิทธิวงศ์บุญนาคนะครับ
กลับไปแล้วเหรอ
กลับไปแล้วฮะ
กลับไปแล้วนะครับ จับใหม่จับใหม่
จับใหม่
จับใหม่ จับใหม่
อันนี้มีชื่อพวกเราปะเนี่ย มีปะไม่มีเหรอ
ได้กันไปแล้วด้วยนะ
อันนี้ฮะคุณนิยมนะครับ สุนทราวงศ์จับไปแล้วเหรอ
ไอ้นี่มุสาวาทากันใหญ่แล้วตรงนี้
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
ใครนะบอย
กลับไปแล้วก็กลับไปแล้วเนอะ
นิยมสุนทราวงศ์นะครับ
อยู่ไหมคะ
อันเนียนๆถือว่าเขากลับไปแล้วป่ะเอางี้ เอาเขียนมาอีกตรงเนี้ยก็มาจับกันเองมะ
อันนี้อ่านไม่ได้
โอ้โห โอ้โห
วิจิตราสอนไทย วิจิตราสอนไทยมีป่ะ
อยู่ไหมคะ
อยู่ฮะโอ้โหมาเลยเออห้ามทำร้ายร่างกายศิลปิน
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติตั้งสติก่อน
เดี๋ยวนะคะ
นับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งถึงสิบโอเคยินดีด้วยมาถ่ายรูปก่อน
เออ
วิ่งมาไม่เอาของรางวัลเลยนะ
คนไม่มีสติ คุณ นึกออกฮะคุณลลิตา คุณลลิตารับยาช่องสอง เล่นใหญ่ตั้งแต่จนจนตำรวจจะมาจับไปแล้วเนี่ยฮะ เออ
โอเค
โอเค
เรียบร้อยสองรางวัลเรียบร้อย
สองรางวัลเรียบร้อยเดี๋ยวตอนนี้ขอเชิญทางร้านนะฮะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของเรามีใครยังอยู่บ้างมาถ่ายรูปด้วยกันนะฮะขอตัวแทนจากทางร้านนะฮะพี่เจ้าของฮะคุณปองฮะพี่ปองฮะคุณเกรียงศักดิ์ครับคุณแจ็คกี้ด้วยนะฮะคุณแจ็คกี้ครับคุณโหครับคุณบัญชานะฮะพี่เป็ดนะครับคุณบัญชานะครับแล้วก็
ค่ะ
จากทางไม่รู้ว่าจากทางผู้สปอนเซอร์ของเรายังเหลือใครอยู่บ้างนะฮะ
ใช่นะคะตัวแทนนะคะที่ยังเหลืออยู่
โอเคฮะ เรียนเชิญเลยนะตัวแทนจากสปอนเซอร์ของเราทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทางร้านด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับ
ค่ะ
ทำงานทำการบ้างนะ อ่าลลิตาเก็บก่อน ครับผมนะฮะ ขอบคุณมากนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวขอบคุณนะ เดี๋ยวเชิญกันถ่ายรูปตรง backdrop เล็กน้อยนะฮะอ่าเอาคุณได้อยู่กับแฟนคลับไปเลยฮะ
โอ้โหมีรอให้นะคะ
เดี๋ยวขอ stage พากันไปถ่ายรูปตรง backdrop นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขามาไม่นะฮะ เดี๋ยวเขามา อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นสามเก้าสามเก้านะฮะ
โอ้โหตามกันไปหมดเลยนะคะทีนี้